โอ้สมันมักมาเนาะ
โอ้ยเปลี่ยนใส่คาถาได้อีกเนาะว่านี่
ดีดมือคือกันดีดมือคือกัน
ป่านพี่บ้าได้กบบาทที่
ตีนจุ่มน้ำลงไงปลาโดดเข้าสวิงโดดวะนี่แม่
เห็นว่านี่เห็นว่านี่เห็นว่านี่ ไล่โด่งไล่โด่งที่เด็ดที่เด็ดไล่โด่งครับสีฟ้า
ปลาสีเขียว ปลาสีงามครับว่ะ
โอ้งามงามเลย
สีฟ้าสีฟ้า
ปลาแน่นอนครับ
โอ้แน่นอนแท้
ผู้รักษาการกรอบมือเลยนะครับผม
โอ้โซ่ skill โซ่ skill นั่นเด้
ตัวปลามาแล้วโอ้
สีได้เนี่ยเอามาใส่ตะกร้าดูสีได้เนี่ย โอ้เขียว
อ๋อ
สุดยอดมากเลยครับตัวนี้ครับ
ปึ๊ดเลย ตัวนี้ขายยักบาทตัวนี้
เอ อตัว
ขายยักบาทนี่ขายยักบาทนี่
เออตัว เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ ตัวปลาแล้วครับตัวงามครับ ตามตำราเลยครับผม very good โอ้ยบางสีตัวปลาแล้วครับ บักใหญ่เลย แน่นอนขนาดครับผมเหลื่อมยับยับ โอ้ สวัสดีครับวันนี้เลิกงามย่ำดีครับผม ก็คือ อี พี พิเศษครับวันนี้ อี พี พิเศษอีหลีพิเศษสุดๆเลยครับผมผมบอกเลยว่า ปีนี้ยักษ์สิหาโอกาสแบบนี้ได้อีกจักเทื่อบ่นะครับผม ก็คือ วันนี้เรามีทริปช้อนปลานะครับทริปเล็กๆของเด็กบึงกาฬแต่ว่าก็อาจจะบ่เล็กนะครับผม มื้อนี้ก็ มีนัดช้อนปลากับพี่ๆนะครับผม ผู้นำทริปวันนี้ก็จะเป็น พี่เปรมนะครับผมพี่เปรม พี่เปรมห้วยสมหงเอ้าผมว่าแม่น นั่นก็คือพี่เปรมห้วยสารนะครับผม ก็สิเป็นชื่อที่คนรู้จักหลายนะครับผมพี่เปรมห้วยสาร ก็เป็น ก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการปลากัดป่านะครับผมก็เอื้อนว่าอย่าง ปรมาจารย์นะครับผม <laughs> วันนี้ก็จะไปขอวิชาจากคนนะครับผมแบบปรมาจารย์ปรมาจารย์ เปรมพี่เปรมห้วยสารแต่ว่าสมัยเพิ่นเปลี่ยน ลายเส้นเป็นอีหยังฮะ
สายน้ำแห่งขุนเขา
โอ้สายน้ำแห่งขุนเขานะครับผม <laughs> แต่ว่ายุคแรกๆเพิ่นเป็นพี่เปรมห้วยสารนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผมเป็นเกียรติแก่รายการของผมพร้อมนะครับเป็นเกียรติอีหลีนะครับผม วันนี้เราได้ร่วมทริปกับพี่เปรมนะครับผม มื้อนี้ผมก็ มาอยู่ท่ามกลางป่าหิมพานต์ของบ้านแอดฟอร์ดนะครับ <laughs> อีกผู้หนึ่งที่อยู่ว่าก้าวถึงขึ้นไปว่าได้ครับผม ผู้นี้มีเป็นคนส่งอิทธิพลในวงการประกัด <laughs> บึงกาฬขนาดได้ครับผม เป็นไผว่าได้ครับ ต้องเปลี่ยนผู้นี้เท่านั้นครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ เป็นผู้ก่อตั้ง <laughs> เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มคนรักกับจังจังหวัดบึงกาฬนะครับผม สามปีที่แล้วครับ แต่ว่ากลุ่มถือแบนไปแล้วครับผม
ปิดไปแล้ว วันนี้จะ ไปล่าทางไหนครับวันนี้
ถามใครล่ะ
ผมผมเป็นผู้ทำครับ ผมเป็นผู้ทำครับผม
ต้องถามเลย ให้ทำถามหมดเลย
เออต้องไปทำคนหาทีมงานคนหาเนาะ
ว่า ครูประสานงานนะครับผมมื้อนี้
แมนครับแมนครับ
อ้ายเพิ่นว่าจะพาไปทางไหนครับ
มันว่าจะไปเอไปล่าแถบภูสิงห์นี่แหละครับ
ภูสิงห์จะเป็นแหล่งใหม่นะครับอย่างนี้เฮาบ่เคยไปเนาะครับผม
แม่นครับแรงไหมบ่เคยไปครับ กะว่า ปีนภูจักสามภูแล้วคิดว่า
แต่ว่าเบื้องจากที่รูปเพิ่นถ่ายลงนะที่เป็น ภูหินรถไฟนะครับผมของภูสิงห์นะครับ มันจะเป็นหน้าผาหินซ้อนกันเหมือนรูปรถไฟสมัยโบราณนะครับรถไฟจากไอ้น้ำ เดี๋ยวมันมากหรอวะ
เพิ่นเพิ่นมาแล้วปะ
เราตุกๆควันนะครับผมเนี่ยนะครับผม ผู้ร่วมทริปอีกคนนึงครับผมขาดไม่ได้นะครับผมมื้อนี้มีความพร้อมหลายมาได้ครับผม
ความพร้อมตอนนี้ก็ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ครับผมวันนี้ก็ไม่ได้ไปนานนะฮะ ช้อนปลากัดป่านะฮะ
นั่นดีครับผม
นานจริงๆนะฮะ
ก็จะหาโอกาสร่วมตัวกันได้นะครับ
ครับผมก็ได้โละปลาไปหลายชุดอยู่เหมือนกันนะฮะ
<laughs>
แหม ลูกค้าก็ทักมาเยอะนะฮะก็ไม่ได้ตอบนะฮะ
ทริป ทริปล่าสุดที่ร่วมตัวกันมันปีที่แล้วนะครับ
ครับผมปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วรวมตัวกันนะฮะมีอาคาร์ดแล้วก็มีพี่ฟอร์ดแล้วก็พี่ท็อปนะฮะแล้วผมนะฮะดิวเบเล่นะฮะ
เอ้ย
ผมก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ปีนี้นะฮะก็ขอ ให้มีความสุขกับทริปเล็กๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
ทริปเล็กๆของเด็กบึงกาฬนะครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ต้อง ต้องให้พี่เปรมนำพาแล้วนะครับผม
โอ้พูนพูนพูนผู้นำพาของแท้ <laughs> เพื่อนวิเพื่อนวิ เพื่อนวิ
ได้เลือกงามย่ามดีแล้วนะมือมือนี้จะไปห้างใดครับ
อ่าไม้นี่ ภูสิงห์เนาะไปภูสิงห์แต่สิไปล่าลูกทุ่งภูสิงห์ก่อนล่ะจังไป อ่าไปเบิ้งกีตาร์อีกฝั่งหนึ่ง
โอเคครับผม
อ่าไปเบิ้งคุณไปไปกันเลยครับ
ผู้นำพาพี่ใหญ่นะครับผมแล้วก็พี่วินะครับผม
ออกรถเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ผู้นำพานะครับผม
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถเอาขึ้นรถแกหมูเลยไป
มันยังหลายเดี๋ยวเนาะมีใครอยากใช้มันยังมาลองกระสอบนี่
อะไร เอาไปใส่นั่นหญ้าพองลม
เนาะ
หญ้าพองลมได้ขายดี
ขายดีขายดีอยู่คนซื้อว่าป่านใดนี่แหละ
มื้อนี้
คนซื้อบ่
มื้อนี้จะเป็นทริปเล็กๆแต่ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับผม
โอ้แต่ว่าบ่ฮ้อนบ่ล่ะเปิดได้บ่นี่
เด้ก็เปิดแล้ว
เปิดนี่เลยเด้อเด้อ
แม่น
ตายเน่าได้ผู้ไรคันแดนเนาะ
ไอ้ไอ้ไงเขาว่าไป ไอ้ไงเขาว่าไปขั้นเดียวกันนะครับผมยัดยัดไปอย่างนี้นะครับผมไปก็ยังไปส่งเคอรี่เลยนะครับผม
ผู้ไรขับ
ส่งผู้ไรข้ามแดนนะ ไปเอา
ไปครับผม
เอาเอาเอา
เห็นน้องเงินจานทอบอยู่กันผู้สิง
ออก ออกรถนะครับผมออกรถแล้วนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไป
ก็เห็นนั่น
ภูสิงห์ครับผม มื่อนี้มาจากคนมาจากคนคอมฟอร์ตมาจากคนครับ
มีไอมีวิ
ไม่คน
จันท็อปบอดวลิน
ประมาณ
กับกันมอย
หกเจ็ดคน
ประมาณแปดแปดคน
โอ้ก็ถือว่าเกินคาดนะครับผม
แปดคนเก้าคนนะ
ตอนแรกว่าสิบ่ได้ไปหลายคนนี่คือว่าสิบ่ไปอย่าว่าได้ไปกันสองคนนี่ว่าจันวาจันท็อปสิไปว่าซะดอก
<laughs> โอ้ยมื่อนี้คุ้มขอเมียอยู่เดือนเตียวไปเลยครับผมก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ได้ไป อันนี้ก็มีเจ๊ใหญ่น้ำนะครับผม
เออ
ผู้ร่วมทริปนะครับผม
ตากว้างง่ายดอกกันนั้น
ว้า
คนที่สวยที่
อันสวยที่สุดในรถเลย ย่านแต่ย่างเดียวฝนตกอยู่ภูนี่มันจะมีปัญหา หน้ามันจะเออมามันจะสอนยากเท่านั้นแหละปัญหามันครับ
โอ้แมนแมนผมไปรอบนึงแล้วความฝันนี่
เบอร์ซิดบ่
ตอนยากครับ
สองตัวเอาจังว่าปลาคู่มือนี่ว่าสิเป็นมันแพงบ่ คันว่ามันแพงนี่ ต้องมาเบิ่งนะครับต้องเบิ่งคลิปที่ทริปที่สิไปนี่แหละครับอ่าว่ามันสิเป็นจังไหนไปเบิ่งเอา <laughs> นะครับไม่ต้องไม่ต้องเดินทางมานะครับไม่ต้องเดินทางมาเองสั่งเลยครับที่จานพอเออจานท็อปนะครับ
ครับผม
อ่าคนเจ้าของคลิปนี่นะครับไปสั่งได้เลยนะครับไม่ต้องมาเองครับก็ได้ปลาดีๆนะครับคัดให้ด้วยใจครับท่านนี้ครับนับถือเลยครับ เอาโอเคครับไปกันต่อครับครับ
ครับผม นี่ก็เป็นพี่ใหญ่อีกคนหนึ่งนะครับผม
อ่าสวัสดีครับขับรถ
ผู้นำทริปนะครับผม
ขับรถนะครับวันนี้ไปนาผมเองครับ
โอ้ แน่นอนครับมือนี้
เราไปดีครับวันนี้
แรงนี่มี ลักษณะเด่นยังไงครับผม
อ่ามันเป็นเริ่มต้นมันเป็นปลาทุ่งเลยครับบ่อนี่ครับ
ครับผม
จะบ่มี Bata มากวน มันเป็นบ่อเก่า
ครับผมฝั่งนี้จะเป็นพาทุ่งนะครับผมเป็นภูสิงห์เหมือนกันครับ
ครับ สายกีตาร์นี่มาหลังๆครับเพราะว่ามันดั้งเดิมมันจะเป็นปลาทุ่งบ่อนี่ครับ
ครับ ครับ
อ่าไปครับไปไม้ปลาทุ่งกันก่อนดับแรก
นอกจากคนสิมาปล่อย
เอ้
<laughs> Bata กีตาร์ภูเขาเขาไปยิ่งเงาเขาฟังอีกฟังหนึ่งพี่
วันนี้สนุกแน่นอนครับ
สนุกแน่นอนครับเป็นทริปที่เกินคาดมากๆนะครับหาบรรยากาศแบบนี้พอได้อีกแล้วนะครับปีนี้ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า แม่นครับ
<laughs> ร่วมตัวกันแบบพอได้
เพิ่งเคย เพิ่งเคยออกมาน้ำกันนี่นะเขานี่
แมนครับผม วันนี้มีความมั่นใจร้ายมันได้ครับผม
เต็มร้อยเก้าครับผม
เอ อเต็มเลย
<laughs> โอ้ยผ่านครับมือนี้ครับ
เปิด วันนี้ซิกเซนเป็นไงนะครับปกติต้องถามซิกเซนอาจารย์ฝาดก่อนออกทริปด้วยครับผม
เออ
ไม่ กระดิก นิ้วนิกดิกถาแล้วเหรอ
หมายว่าวางเลยครับดิกนิ้วดิกดิกขาด
ดีดนิ้วตับตับเลียนเขาว่า
โอ้ย
ตะกร้าแล้วตัวเลียนเขาว่าในมือแล้ว
โอ้ย
ปาดมีมน
ตัว
คาถาสั่งท่องมาเลยเหรอเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเอาเกือบมันเกือบ
โอ้ย
นั่งงังไม่ต่ออยู่ป่ากระโดดมาหาป่ะ
เนี่ยนะ
ดูบรรยากาศวันนี้นะครับ
บอลรถไอ้ว่างอยู่ตัวสั่งอย่างเดียวมันห่าง
ตอนนี้เราเดินทางมา ครึ่งทางแล้วนะครับบรรยากาศก็อึมครึมครึ้มนิดนึงนะครับ
แถวมือเลยเพื่อน
แบบนี้อยู่เบื้องเบื้องหยานี่ตะหูเลย ป่ามันไหลมามันมันก็มาน้ำหนามันขึ้นมาเรื่อย
เขาไปหาเห็ดทางบ้านเขาหาเสร็จ
ฮัลโหล
อันนี้พี่เปรมกำลังคำนวณหนองนะครับ
โทรมาเล่นน้ำ
ว่าจะลงแหล่งไหนประมาณไหนนะครับ
อยู่บ้าน
ใช้ ใช้ประสบการณ์ยี่สิบปี
บ่อยู่แม่อยู่บ้าน
สามสิบปีคำนวณหาแหล่งอยู่นะครับ ตอนนี้
เละ
ว่า
กำลังจูนขึ้นอยู่ครับจูนขึ้นจูนขึ้น
บอก มาไกล
กำลัง
จูนขึ้น
ไม่ใช่เช่น
เออ
อ่าตอนนี้กำลังสิฮอดหน้านี่แล้วนะเฮานี่
นี่ยังสิก็เป็นแต่มีในประกันตีนบ้านนี่นี่นี่เห็นบ่นี่เบื้องน้ำกับหูสีน้ำเห็นบ่
โอ้ยได้การได้นะ
เฮ้ยจอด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 เส้นเขามันบอกจอด
นั่นนั่น
จอดเบิ่งหาหาเบิ่งมองน้ำตกโอ้น้ำมองน้ำนิ่งเนาะ
ตอนขึ้นไปเลยหน้ามาไกลหั่น
ไอ้เปียมบอกว่าลงลงด่วนเลยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อ่า
เบิ่งสีน้ำ
อ่า
ยังไงครับยัง
แง่มันหน่อย บ่ได้ อืมว่ามันเป็นน้ำไหลตรงโพดแต่ว่าคันไหลตรงปั๊บเนี่ยคันมีแง่เข้าไปน้ำพักมันเข้าไปตีฟอดแม่นบ่ล่ะ มันบ่มี <laughs> ไปไปต่อ
ไอ้ตัวครับ ไอ้เปลี่ยนมันคำนวณแล้วไอ้ คำนวณห้องไอ้การไหลห้องน้ำพร้อมนะครับ ว่าน้ำไหลแห้งไหลคอยแล้วก็
เอ อบ่ได้เลยบ่ได้เลย มันต้องมันต้องคำนวณ
คำนวณมองที่อยู่อาศัยของปลาพร้อมนะครับ ว่าปลาหญ้าไหลบ่ บ่ผ่านนะครับไปต่อครับผม
ยกข้าวเกษตรกินนี่สิ
บรรยากาศนะครับผม
เอ้า
ว่า วันนี้ฝนฟ้าเป็นใจพร้อมนะครับโอ้แบบเลิกงามย่ำดีครับ
อย่าฝ่าว่า มันสิแหลมอะ
แล้วก็ แบบ
บักน้ำบักน้ำ
มาร่วมตัวกันแบบหลายๆคนนี่หาโอกาสได้ยากครับผม
มาร่วมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายอยู่บนนี้ที่
ไม่
เที่ยวไปเที่ยวคนคนเคยมา
เนี่ยทางไปพูดยากจังหน่อยเด้อนี่เด้อ
แบบหาโอกาสร่วมตัวนี่ยากครับเพราะว่าแต่ละคนก็ว่างบ่ตรงกันนะครับห้างเที่ยก็ ผมกับความฝันว่างเที่ยละชั่วโมงครึ่งเที่ยก็ยังไปนะครับ
ผู้ใดเคยไปวัดด่านสิรู้
วันนี้ต้องมาถอด
บรรยากาศวัดด่าน
มาถอด
อุ้ยเส้นมันมาแล้วเส้นมันมาแล้วตึ๊บตึ๊บในหัวแล้วเนี่ยเส้นมาแล้ว
อันนี้ต้องมาถอดบทความของปรมาจารย์เขาคุยกันด้วยนะครับผม
แต่ว่าไปทางนี้นะผมแต่มันขึ้นโน่นบ่ได้
เนี่ยเนี่ยเห็นว่าเห็นปลาไผ่
น้ำมันสูง
แต่ลงด้วย
ปลายังเห็นไหม
แต่ลงก็สนทั้งเข้าไปอีกเรื่องนี้
บ่เป็นหยังครับหลายคนอยู่ ลงลงน้ำกัน
ห้องหากันเอาเด้อ เบิ่งเห็นว่าเห็นบรรยากาศปลาไผ่ป่ะครับเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
เออเดี๋ยว
อ่า
ขอบคุณพี่ใหญ่โซเฟอร์ด้วยนะครับผมที่พามาเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับผม
อืม
แรงนี้ไม่เคยมาอีกเลยนะครับผม
แม่นครับแม่นครับ
เนี่ย
แรงนี้นี่เคยมาหาล่าสุดตอนตอนใดครับผม
โอ้ดนแล้วครับดนมากแล้ว ประมาณสามปีครับมาการเขียด
โอ้
ประมาณสามปี
ตอนนี้เรามาใกล้
เนี่ย
ภูเขามากๆแล้วนะครับ
ความดีใช่
โอ้จบข้าวเกษตรมองนี้เรามองนึงไม้ไม้รักเลยนี่
มี ป่าปาล์มล้อมรอบด้วยนะครับ
อ่าเป็นภูถูกต้องนี่ละแรงแล้วนี่จบข้าวเกษตรแล้ว
ตอนนี้เราอยู่มาถึงแหล่ง ภูสิงห์เป็นหินสามวานดีนะครับข้างบนจะเป็นวิว หินสามวานนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับผม ก็ต้องมาดูแหล่งอีกทีนะครับ
หินสามวานครับ
ข้างหลังเราเป็นหินสามวานนะครับผม ตอนนี้เราอยู่นี่ครับผม
ประมาณ
เพื่อนผู้ร่วมทริปนะครับสมาร์ทนะครับผม นี่ชื่ออะไรครับผม
โจครับ
โจ โจ โจซื่อๆโจยัง
โจซื่อๆครับ
ครับผม
คอมฟอร์ตครับผมเป็นอื่นใครไม่ได้ครับ
ฝากติดตามนะครับ
เด็กชายวิครับ
โอ้เด็กชายวินะครับพี่ชาย
ใช่ครับ
เป็นครับ แล้วก็
เฟิร์นค่ะ
เพื่อนนะครับผม เพื่อนนี่มันเพศนี่
สวัสดีครับผมดิวหำหวานนะฮะสันดาน
เอ อ
หวาน
โอเคครับเราพร้อมกันแล้วนะครับเรา
เอาท่าแล้ววะ
ไปไปล่ากันครับ
โอเคครับ
ไป
ไปบาทนี้อีพีพิเศษ
เออ
อ๋อ ตกล่องนะพุ่นนะ
เอาละครับพี่ใหญ่เฮา ถามความพร้อมนะครับพร้อมมาได้ครับ
ครับผม
พร้อมมาได้ครับมึง
ไม่จะพร้อมมาพร้อมแล้วตักทีละซอง
ไปครับ
ผมไม่หวังฟิวเลย
ผมอยู่ฟิวครับความฟอร์ดว่า ทุกคนก็เริ่มยาวกันแล้วนะครับผม หามุมเหมาะๆใส่ซิกเส้นของไอ้ควางแล้วครับตอนนี้
เป็น Bata Bata สีฟ้าอีหลี
ไม่ทราบอ่ะ
แม่น Bata สีฟ้า
นี่เป็น
งามดีหางลายมันงามดี
คอมฟอร์ตนะครับผมลงไปแล้วครับเริ่มแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างครับพี่
ยังครับวันนี้ยังครับ <laughs> ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอนะครับผม ตามไปเบิ้งนะครับผม ดู บัววลินนะครับมั่งคั่งขนาด มักขมิ้นในการหาขนาดนะครับผม
บัวสมัครก็เป็นจังไดป่างามกระดอนเนาะ
แม่นบ่ครับ เห็นผู้เจอปลาตัวแรกนะครับผมปลาเป็นยังไงครับผม
ป่าเป็นสีฟ้าครับมีหางลายครับ
อุ้ย
ตัวอยู่หลังผู้สิงนะฮะบ่รู้ว่าป่าผู้สิงมีตาบ่
ฟังนี่ส่วนมากจะเป็นปลาจ้าเด้
แม่นครับ
มีวิธีการหางเนี่ยนี่ครับ
หมุนอย่างเดียวครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องคิดอย่างไรครับ
วันขั้นกับวันครับจังหวะนี้
แมนครับ จะขั้นบ่ขั้น
เห็นตัวปลาแล้วคือต้องเอาให้ได้เห็นไหมครับนี่
แมนครับ
เฮ้ย
บ่คือจังไดป่างามหมดว่ะ
ไปไปไป เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยนี่
หาเทียเฮ็ดเปียบเปียบอยู่ที่เลยสันปวดมันก็ได้
เปียดเปียดแบบไรอีปิงบ่
หัวระวางชัน น้ำใสมันมีจริงอยู่บ่ หึ
หึวาดบ่
บ่บ่บ่
หึ
ยังวะ
เอาเอาแบบได้นี่ครับ
เห็นตัวปลาอยู่บ่
ตอนเลย
โอ้ฝอดปลาวะเรื่องเห็น อ๋อไม่อยู่อ่ะ
ครับ ว่าบ่ครับ น้องนี่ได้ตัวหนึ่งครับ เป็นไพ่เป็นไพ่ไปบ่ได้นะครับผม อ้อมฟาดครับผมได้ตัวเดียวนะครับผมมา
อีกแล้ว
หาคนนะครับผม
บอกเทคนิคการสอนด้วย
เข้าป่าครับ
อธิบายความความรู้สึกตอนสอนได้นะครับเป็นยังไงครับ
ก็บ่รู้สึกจั่งใดครับธรรมดาครับรู้อยู่แล้วนะว่าสิได้นะ
โอ้ยังสั่น ยังสั่นอยู่ สั่นขนาด
อยู่แล้ว
ไปครับ
ไปครับผม
มีอยู่นี่
ไปนอนต่อไปครับ
ไปแรงต่อไปเลยครับผม
ทั้งมีบ่ทั้งมีน้องบ่ มี มันจะมาอย่างมันจะขึ้นมาสูงมันจะมาใคร
แต่ว่าคันน้ำเลิกมันก็บ่มีเออแม่นแม่นอยู่ดอกเพราะว่าปลามันมาอยู่น้ำเลิกดอก
เฮ้ยมันเรื่องมาย่านป่าไงเนาะ
อืม
เป็นตาวะครับน้อง
เสียงป่ามันก็จะบืนขึ้นมาน้ำพุอย่างนี้กันมันหาที่สูงกันนี้ป่าไง
เป็นตาวะครับเรื่องนี้
ตามสายตาบ่ถ่ายวิดีโอป่ะ
แม่น
ตามสายตา คำนวณแล้วซูมไปนี่เห็นแปดฟอร์ดครับนี่ครับ
จัดฟาดครับผม
มาเด่นเอาฟอร์ดที่หนึ่งฟอร์ดที่หนึ่งย่างอีกฟอร์ดที่หนึ่งย่างไปหันสามเมตร ไปตามไปเบิ้งครับ
ไปครับผม เอาเลยครับ พี่เปรมของเรานำแล้วนี่
ตามประสบการณ์ตามประสบการณ์
ตามประสบการณ์นะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ
โอ้
ขาเงานี่
ประสบการณ์ตั้งแต่วัยเยาว์จนถึงตอนนี้ครับผม
ยังเหมือนเดิม
สะสมมา <laughs> นานหลายปีนะครับผม นี่ครับ ผู้นำทริปของเราวิธีการหามียังไงบ้างครับผมทนุถนอมหาขนาดเลยนะครับผม นี่คือ
มันจะได้ถ่ายรูปครับ
จานจาน
นี่คือวิธีของเซียนเลยนะครับผมไว้หานะครับ
บอครับ
โอ้โห แรงนี่ครับผม
มาแล้วตัวแม่
ไอเปียมกวนมูเลยโอ้ยทำผมผมสอนได้
อืมปลาแม่ไม่มีปลาแม่มันต้องมีปลาผู้หาหาไปนี่
เห็นดู โอ้ยปลาเล็กนะครับผม
อืม
เป็นปลาทุ่งใช่ไหมครับ
ทุ่งทุ่งทุ่งลูกทุ่ง
นี่วิธีการหา
พอแล้วครับ
นี่
ในหมักยาง เลี้ยวอีดีวะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่น้ำแง่น้ำแก่สิซ่อนไหมนี่ รักกว้างๆไกลๆ
บ่พอครับบ่พอ
นี่มันเขาเสียวอยู่
พ่อครับผม
ที่เป็นขวดเริ่มบรรยากาศหกๆนี่แล้วได้การ
เบิ้ง เบิ้งวิธีการหาแล้วนะครับผมสอนเลี่ยงนากระดานไปเลยนะครับ
ปูผมปูผม
ปูผม ป่านนักประดาน้ำง้มหอยนะครับผม
โอ้ยหอนแมงมุมมา
คิดว่า ปลาน้อยไหลได้แสดงว่ามันมัน นี่ เขาหุ่นไปแล้วปลาใหญ่ เขาหยาใหญ่ไปแล้ว
ยังครับยังยัง ยังไม่ฟุกเลย
เอาละครับเจอฟอร์ดแล้วนะครับขณะนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากนี่ครับผม
คอมฟอร์ดครับ
อาจารย์ฟอร์ดครับ
นี่นี่นี่เพิ่นมูบ่ได้เพิ่นได้เลย
ได้ไปแล้วแต้มแรกนะครับน้องนี่
อาจัดไปตอนออกมาใส่สวิง ส่วนออกมาใส่สวิงนี่
บ่บ่ใส่มือครับใส่มือ
โอ้ skill นะ
โอ้
skill
มือเปล่า
โอ้แน่นอนแท้
ผู้รักษาการกรอบมือเลยนะครับผม
โอ้โซ่ skill โซ่ skill นั่นเด้
ตัวปลามาแล้วโอ้
สีได้เลยเอามาใส่ตะกร้าดูสีได้เนี่ย โอ
อ๋อ
้
สุดยอดมากเลยครับตัวนี้ครับ
เขียวปึ๊ดเลย ตัวนี้ขายยักบาทตัวนี้
เอ อถั่ว
ขายยักบาทนี่ขายยักบาทนี่
เออถั่ว เดี๋ยวเบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง
ลงน้ำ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 โอ้โถโถโถ
เช็คเช็คเช็คสภาพด้วย
เออถั่วเต็มแห้งเลย
ลงน้ำลึกๆกว่านี้นะเออ โอ้แต่แต่มันบีบเครื่องนี่นี่ โอ้เพิ่นนี่คือ
ถ้ารุดมือมันก็ได้
โซ่โซ่การรุดมือบ่
เออถั่ว
สีไหม
เด็ดเด็ดเด็ดแห้งตัวนี้
ฟ้าสีไหมปลาไก่ครับ
สุดยอดเลย
แม่ป่าอย่างคือว่างามแท้ชู ปลาไล่กระโดงไหม อุบาทอุบายแท้
ผมฟอดใส่คาถาแดงนี่ครับ
สู้ได้นี่ ดีตับตับเล่นมั้
เฮ้ยผมมาบอกอะไรเด้อผม
เออ คันเพิ่นได้บอกกันนะครับ บ่บอกหลายอีกต่างหาก เน้นปฏิบัติมันบ่ได้ทุกท่า ได้ทุกท่าได้
อ๋อแต่ว่าไล่ไล่กระโดดง่ายเลยไล่ไล่โดดง่ายเลย
ได้ดวงงามได้ดวงงามเอ
นี่เป็นแรงเหยื่อชั้นดีเลยนะครับผม หาได้ตามธรรมชาตินะครับ
เด้คือกันอะไรนี่จาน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 
ดูเลยครับผม
จานเว้ย
ฉีกกระเดือนนะครับผมฉีกกระเดือนหน่อยนะครับ
เอาแม่แม่แม่ยิงกันเลย
แรงขี่เรือน้อยพร้อมโอ้สมันมากมาเนาะ
นี่นครับ โอ้ยเปลี่ยนใส่คาถาได้อีกเนาะว่าเลยนี่
ดีดมือคือกันดีดมือคือกัน
โอ้ป่านพี่บ้าได้กบบาทที่นี่
ตีนจุ่มน้ำลงไงปลาโดดเข้าสวิงโดดวะนี่แม่
เห็นว่านี่เห็นว่านี่เห็นว่านี่ ลายโด่งลายโด่งที่เด็ดที่เด็ดลายโด่งครับสีฟ้า
ปลาสีเขียว ปลาสีงามครับว่ะ
โอ้งามงามเลย
สีฟ้าสีฟ้า
ปลาแน่นอนครับ
สีฟ้าครับสีฟ้าเฮ้ยยอมแพ้เลยนะจันฟอร์ดเอาบางยานี่ บ่ได้ดอก
ป้าดู
เอาปล่อยครับปล่อย
เดี๋ยวเสียบ่ย่างมาเสียปล่อยเลยกูว่า
มันหน่อย
ไปดูไปดู
มันหน่อยเนาะปล่อยเนาะ
เอาไว้เดี๋ยว
ฮะ
เอาไว้ผม
โอ้ย เอาอยู่เอาอยู่สันเอาอยู่
โอ้ย ทางว่าเถอะ
ใส่ถุงส่งใส่ถุงส่ง
เฮ้ยผมอมใส่ปากหมดเลย
โอ้โอ้ป่าป่ามันอยู่นี่บ่สีงามเถอะ
ไม่ได้ถุงมาน้ำ
มันสิมีหลายอยู่เด้
แรงขี่กระเดือนแล้วเนี่ยอยู่ที่ละ
มันอยู่น้ำไอ้ใบยางใบยาง
จังใดก็ได้อีกตัวนะครับจังที่เมื่อนี่น้องนี่
เนาะบ่ได้บ่ได้กลับเด้อบ่ได้
เอาเนี่ยมาใส่ด้วยไป
อันโซเฟอร์บ่ได้บ่ได้เมื่อได้มื้อนี้เด้อ
เอาถุงน้ำมันมา
เอาดู
ผมบ่ได้ผมบ่กลับเด้อมื้อนี้เด้อ
อุปสรรคในการหานะครับผมเจ๊ใหญ่เฮาถือแตนตอดแล้วนะครับ
ตัวนึงไม่มันเลย
เรื่องหมาน
หมานเลยนะครับไอ้เปรียมหมานเลยว่านี่ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
ลายคาถาแล้วครับ
ปลาน้องนี่ให้มาร่วมกันอยู่หม่องนี้เด้อสาธุ
ว่าเขาบอกว่าสิบ่หาได้อเว้ย
อดใจบ่ได้ครับผมเห็นความฝันได้ตัวงามแฮง
วัดใจบ่ไหว วัดใจบ่ไหว
โอ้ เจ้าปลาหน่อยได้ได้ครับผม นี่เป็นลูกปลานะครับผม สำหรับคนที่ฟอร์มเก่งเอาปลารุ่นนี้ไปฟอร์มนะครับ สิดีกว่าหาปลาใหญ่นะครับเพราะว่าปลาใหญ่ขึ้นมาแล้วจะเป็นปลาตัวที่เต็มปลาลูกเพาะได้แล้วครับผม นี่เป็นเทคนิคนึงนะครับผม
ย่างกลับไปวนไปทางเก่าเสียพาไป น้ำขี่เก่าไปบ่ได้ดอก
แต่ว่าคือมีไล่หาง
บ่บ่ไล่กระโดงไล่กระโดง
แม่นบ่
ฟ้าไล่กระโดงงามดี
สรุปยอดน้องนี้นะครับ แหล่งที่สองนะครับเรามาสองสี่หกแปด แปดคนนะครับน้องนี้ได้กี่ตัวครับ
สวัสดีครับ
ได้กี่ตัวครับ
น้องนี้ได้
แล้วครับ
สี่ตัวครับสี่ห้าหกตัวครับ
หกตัวนะครับผม แต่ว่าหกตัวนี่หาได้อยู่สองคนครับผม ผู้หนึ่งนี่ก็คือนี่แหละครับผม มือฉมังครับผมผสมสมกับประสบการณ์หลายนะครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งห้า
แล้วอีกผู้หนึ่งเป็นไผไปว่าได้อีกแล้วครับผมโอ้ยอยากสิว่าแนวเลยเนาะอยากว่าพ่วมได้อธิบายเป็นคำบอกด้วย หาอย่างไรก็ได้
บ่บ่หลายครับตักอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งตัวนะครับเบิ่งตัว โอ้ยกระโดดไล่ครับ
ตาลูกทุ่งนี่น้องนี่
มันจะกระดุงมันเหรอวะ
ถุงป้ากระโดงกระโดงงามเลยครับน้องนี่ครับ สุดยอดครับ
สีแก้มฟ้าเลยนะครับผม
หายากกว่านี้ขายตัวเล็กบาทตัวละเศร้าพอเนาะ
ไม่ต้องซื้อ
<laughs> มาขายเพียงนะครับ
ลักเอา
สองพันสอง
นี่นะครับเลือดร้อยนะครับถ้าเป็นเลือดร้อยนี่ ผมยอมรับว่าภูสิงห์นี่ยอมรับจริงครับเป็นสีที่ไม่เหมือน อ่าไม่เหมือนลูกช้อนทั่วไปนะครับจะเป็นสีเคลือบเงาแล้วก็ความลงตัวของสีสันนะครับออกแบบมาในตรงชายน้ำมีสีม่วงสีอะไรปะปนครับเป็นสีรุ้งเลยนะครับ
แต่ถ้าลูกช้อนธรรมดานะครับ
เป็นเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ของผู้
ฮะ
ลูกช้อนธรรมดานะครับเป็นสีอะไรครับ
สิงห์นะครับ
แล่ๆ
ครับผมขอบคุณครับ
ต้องถามพี่โชเฟอร์แล้วนะครับผม
โอ้ยตั้งนานมาแล้ว
เจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นครับไปไปแหล่งไหนต่อครับ
วันนี้ก็ไปสวน อีกประมาณกิโลนึงครับ
ตามทางนะฮะพ่อหมอง
ประมาณ
โอเค
ไหนก็ลง
หนึ่งกิโล
นะครับผม ไปกันเลยครับผม
คล้ายๆคล้ายๆแบบนี้แหละ ครับผม
เจ็บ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  อย่าสูบเปิดนะครับแถวนี้ไม่มีร้านค้านะฮะ
เสี้ยนวลินเป็นไงคือว่าเมื่อสมังเถอะ เป็นไงพ่อพ่อไอ้ตัวมาทำน้องเนี่ย
ขี้โม่ ฮะ
พ่อไอ้ตัวครับ
ก้นดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดครับก้นดวงบ่ดีไปเก็บเฮ็ดกับพ่อขี่ครับขอบคุณครับ
เพราะว่าแถมแถม
เดินหน้าได้ปะ
นี่นะครับบรรยากาศ การสอนปลาปลาครับก็ต้องมีอุปสรรคแน่หน่อย รถจอดในข้าวนึงติดลมนะครับผม
ลองลองไปด้วย
ปลาหายากแล้วก็ยังติดลมอีกนะครับ
อยู่ได้ห่าง
หาในห้องก่อนหาในห้องก่อน
หาในห้องก่อน
มื่นไปไหนมื่นไปไหน
ห้องไล่ตรงเลยปะ
ต้องไหนหัวไหม
ติดลมแล้วนะครับจังหวะนี้ รถติดลมนะครับจังหวะนี้ก็ต้องอยู่ซอยกันแล้วครับผม
โอ้ยโยกไปจังหวะเออโอ้จังหวะ ไปอีกไปไปดิ
เออเออเดี๋ยวไปแล้วเอา เออ โอ้
โตปาก
อายุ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 
มีต้องพูดประมาณ
นี่นะครับบัดที่นี่จะบ้านป่าปลาแพงด้วยครับบัดที่นี่
เรียกว่าป่าปลาแห้งเนี่ย
จะมาป่าปลาแพงเหรอครับเนาะ
เบิดคำสิบอก
คำที่บอกเพื่อน
แห้งแห้งเพียงก็ลูกพ่อเอ้ย
เพราะว่าตัวตัวงามนี่ก็ตัวที่หาได้นะครับผม ทำได้ทำหนึ่งก็จะต่อนะครับแถมไปซะ
แถมไม่ใช่ดีวะ บ่ต่อหรอก
คำเลยจะได้สอดตะกร้าอยู่
ไปแรงต่อไปครับผม
ลายผม
จังหวะนี้กินเขาครับผม กินกับยังกระเสียบครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวผมยัดอยู่เลย
กินตอนนี้กิน
จอดเอายัดอยู่เลย
ตอนนี้กินเขาครับขนมครับผมฟันโอ ตัดผู้เฒ่าตอนนี้
น่าจอดเด้อ
พักเที่ยงนะครับผม กินข้าวก่อนออกเดินทางครับผม พักเที่ยงแล้วให้ไปต่อครับผม
ไป ยังฮะ ไปภูสิงห์
ไปผู้สิงห์
ตาภูสิงห์ฟังคุณที่เข้าไปมันเป็นฟังลูกทุ่ง
ไปไปพุ่นเลยได้กินเขาแล้วเข้าไปพุ่นเลย
ครับผม
ไปพูดเลยเนาะ แรงอ่าเขาเรียกว่ายังก่ออ่าสีลุง
เป็น Bata ใช่ไหมครับ
ต้าสีลุงครับ
โอ้ต้นตำรับสีรุ้งครับผม
นี่แหละครับมาเลย
แจ็คพอตคักมือนี่
มาพี่มาพี่นี่แหละ
คุ้มคักคุ้มคักตีนบาทลงไปว่าได้ครับตอนนี้
ตามมามาเลยตาม
นี่นะครับผม
นี่เครื่องมันเห็นปะเครื่องมันจะสีนวลๆออกสีลุงเลยเห็นปะ
โอ้หลายดี
ว้าโถ
อ่าเห็นปะ
เนี่ย
ต้นตำรับนะครับผม
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยตัวน้อยมันเนี่ย
ไหนครับไหน ดูครับผมโอ้ต้น
นี่ครับเห็นว่าสีลุงแจ่มปะ
โอ้สวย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 
ตำรับสีรุ้งนะครับผม
นี่ครับ
โอ้ผิดหวังเลยครับผมมาไหว้เพิ่น
อ้าวไปแล้ว ไปแล้ว